ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B.B.K.N กันอีกเช่นเคยนะครับผมกลับมากับเกม Mine Survival นะครับผม โอเค เราเข้าไปในเกมกันต่อเลยนะครับผมจากที่เราเล่นกันไว้นะ ในวันนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าเราจะ เราจะมาทำ ทำอะไรกันนั่นนะสิ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ผมขอคิดก่อน แป๊บหนึ่ง
โอเคครับผม เป้าหมายหลักๆของผมวันนี้เนี่ย ก็คืออัปเกรดป้อมปืนของเราให้เป็นขั้นเพชร แล้วก็อัปเกรดรั้วของเรานะ ให้เป็นขั้นเงินนะครับผม น่าจะมากที่สุดแล้วแหละ น่าจะอัปเกรดถึงขั้นทองไม่ได้นะ แล้วก็วางป้อม damage ของเรานะ เพื่อที่จะให้ปืนของเราเนี่ยยิงแรงขึ้น นี่แหละครับคือเป้าหมายทั้งหมดในวันนี้ของผมนะ
จากคลิปก่อนหน้าเนี่ยมีคนไปคอมเมนต์กับผมว่า ไปคนไปคอมเมนต์นะว่าเออไอประตูตรงนี้เนี่ยเราต้องตีมันนะมันถึงจะหันด้านให้เราผมก็ไม่รู้ว่ามันตียังไง ใช้อะไรตีอ่ะ ไม่ใช่ มันต้องใช้อะไรตีอ่ะ กดตรงไหนอ่ะ ยกมือเปล่าตี อ๋อเอามือเปล่าตีก็ได้โอ้โห ใช้มือเปล่าตีก็มันก็หันให้เราแล้วนะโอเคขอบคุณนะครับทุกคนที่มาคอมเมนต์ให้ผมนะแต่ตอนนี้เนี่ย pickaxe ของเราเนี่ยใกล้จะพังแล้วเราต้องซ่อมก่อน โอเคเราซ่อม pickaxe กันเรียบร้อยเอ่อ ผมว่าผมจะสร้างป้อมปืนเพิ่ม ซึ่งมันก็ต้องใช้ทรัพยากรที่เยอะมากๆงั้น ผมขอ ตัดไปตอนที่ผมมีทรัพยากรที่พอแล้วนะนะ โอเคได้ทรัพยากรมาค่อนข้างเยอะเลยนะได้หินมาเพียบเลยได้เหล็กมาเกือบสองกอง ได้เงินเงินมาได้แค่นี้ก็ แต่มีอันเก่าด้วยอีกกองหนึ่ง ก็ถือว่าเยอะอยู่ อัพอันนี้ไปก่อน แล้วพลังงานเราก็เต็มโอเคในเมื่อพลังงานเรามีไม่เพียงพอเนี่ย เราก็ เราก็สร้างเสาเพิ่มไง ผมว่าเราควรสร้างเสาเพิ่มดีกว่าการอัปเกรดนะ ใช่ไหมถ้าอัปเกรดเนี่ย มันจะเพิ่มมาเท่าไหร่ ไม่แน่ใจ สร้างเพิ่มไว้ก็ดีจะได้อัปเกรดได้เยอะๆเลย เอามาสักสามอันก่อน โอเค แล้วก็อัปเกรดไป โอ้ ได้มาเพิ่มอีกร้อยห้าสิบ โอเค เราจะอัพถึงขั้นไหนดี อัพถึงขั้นทองก่อนแล้วกัน เพราะตอนนี้เรามีถึงแค่ทอง เพชรเนี่ยมันใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะ ขั้นเพชรใช้ถึงสิบอันเลย ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งป้อม หนึ่ง หนึ่งป้อมปืน ตอนนี้เราขาดอะไร เหล็ก เราขาดเงิน เอาเงินมา เงินเรามีเพียบเลย เอาทองมาด้วย ทองก็มีเพียบเหมือนกัน ใน ในคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าผมต้องอัพให้เป็นขั้นเพชรให้ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างดีจะเยอะเลย เยอะอีกแล้วทรัพยากร ตอนนี้เพชรเรามีแค่สิบหกเอง เราอัพบริเวณตรงไหนก่อนดีอ่ะ อัพตรงนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย มิเทรียล เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันมีระดับอัปเกรดขึ้นไปอีก ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยมันได้แค่ขั้นเพชรเองนะ โอ้โห แต่ว่ามันใช้ไฟฟ้าก็เยอะเหมือนกัน โอเคเอาเป็นว่าได้ขั้นเพชรมาหนึ่งอัน แล้วทีนี้เนี่ยผมอยากได้ขั้นเพชรแบบทุกอันเลยอะ เดี๋ยวผมไปหาทรัพยากรมาเพิ่มอีก งั้น งั้นตัดไปตอนที่ผมได้ทรัพยากรมาแล้ว แล้วกันนะครับผม ไปกัน โอเค เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เพชรมาสิบก้อนแล้ว งั้นก็อัปเกรดไปอีกขั้นไปเลย เพราะที่ผมเลือกอัพข้างล่างเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยตัวตุ่นมันค่อนข้างที่จะมาเยอะนะ พูดป้าด โอ้โห ตอนนี้ปวดท้องมากครับผม ในเกมเนี่ยปวดท้องมากเลย หลอดอุจจาระเต็มเปี่ยม ตอนนี้เนี่ยมีหินกับเหล็กที่ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าเพชรของเราเนี่ย โอ๊ย เพชรผมไม่มีเลยเหรอเนี่ย ตายละ ผมต้องออกหาเพชรแล้วสินะ แล้วตอนนี้เนี่ยที่ขุดผมก็ใกล้จะพังแล้ว ผมรู้สึกว่าเนี่ย เวลาเราเข้าเกมใหม่เนี่ย เอ่อ ไอ้เจ้าพวก พวกทรัพยากรเนี่ยมันจะรี รีขึ้นมาใหม่นะ ถ้าเราเล่นไปนานๆเนี่ย ทรัพยากรมันจะหมดแล้วเราจะหาไม่ค่อยได้ อ๋อ นี่ไง ต้องเปลี่ยนวันครับ ผมมันถึงจะรีให้เรา แต่ว่าถ้าเปลี่ยนวันเนี่ยมันก็รีได้ไม่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่าเราต้องออกแล้วเข้าเกมใหม่เนี่ย มันถึงจะรีได้มากกว่า เนี่ยครับทุกคนผมเดินมาจนแบบจะทั่วแมปอยู่แล้วอ่ะ ผมก็ยังไม่เจอเพชรอีกเลย จริงจังนะเนี่ย ไม่เจอเพชรเลย บ้า นี่เป็นไปได้หรือไงเนี่ย ถ้าไม่ ถ้าผมยังไม่เจอเพชรอยู่แบบนี้เนี่ย ผมต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่แล้วนะเนี่ย โอเคครับผม ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เจอเพชรเลยนะ ผมขออนุญาต ขอตัวออกเกมแล้วเข้าใหม่แป๊บนึง โอเค ไหนดูซิทรัพยากรมันมีเพิ่มขึ้นมาไหม เนี่ย เพชร เฮ้ย ต้นไม้เนี่ยขึ้นเพียบเลยนะ แต่เพชรเนี่ย รอบๆนี้ไม่มีเลย โอเค เราเจอเพชรและเดินมาพักหนึ่ง ก็ถือว่า ถือว่าโอเค มีผลต่อการ ฟาร์มของเรา อ่า อุ๊ย อุ๊ย การออกแล้วเข้าเกมนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ถ้าใครหาทรัพยากรที่แบบว่าเดินจนทั่วแมปแล้วหาไม่เจอเนี่ย ลองออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับผม ลองเซฟก่อนนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆกดออกเลยนะ ต้องเซฟด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไอ้ที่เราฟาร์มมาทั้งหมดหรือทำไว้เนี่ย มันจะหายหมดเลย เราต้องกดเซฟด้วยนะครับผม อัปเกรด ปึ้ง โอเค ตอนนี้เนี่ยเราเหลือเพชรอยู่สิบก้อน ระหว่างเราอัปเกรดเลยกับเก็บไว้เนี่ย เอาอะไรดีครับทุกคน อืม อัปเกรดเลยใช่ไหม หรือว่าเก็บไว้ดี หรือว่าอัปเกรดเลย เก็บไว้ดีกว่า <laughs> เผื่อว่าผมไม่เจอเพชรแล้วที่ขุดผมพังอะไรเงี้ย มันก็ ต้องไปคราฟใหม่เลยนะ ผมก็มันก็ต้องเสียเวลานะ ยูนิคอร์นเราเจอกันอีกแล้ว หรือว่าเราต้องเดินตามยูนิคอร์น ไหม เผื่อจะเจออะไร เดี๋ยวเอาเพชรให้ เพชร เอาเพชรไหม โอ้ ไม่เอาเหรอ อืม หญ้าก็ไม่ได้ฮะ หรือหญ้าได้ เฮ้ย หญ้าก็ไม่ได้ เราต้องทำไงอ่ะ อืม คาใจว่ะ ผมคาใจมากเลยอ่ะทุกคน เจอมาสามรอบแล้วเนี่ย รอบแรกผมก็ฆ่ามาเนี่ย อืม หรือว่าเอาพวกหินสีเหลืองอะไรนี้ ให้มันได้ หรือเปล่า อืม ขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้ <laughs> ขี่ยังไงก่อน เอามือ เอามือเปล่า ไม่ได้ เอ๊ะ อืม หนังสัตว์ก็ไม่น่าเกี่ยว ต้องทำไงอ่ะทุกคน ใครรู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์ไว้ให้ผมเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมอะไปรีบอ่าน เนี่ยมันคาใจจริงๆเนี่ย มันเดินไปเดินมาเนี่ย ผมว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างกับมันได้ เพราะใน อี พี ที่แล้วเนี่ยผมไปตีมันแล้วมันก็ ขึ้นว่าฉันคิดว่าฉันทำผิดพลาดนะ แสดงว่าถ้าการตีมันแล้วมันตายเนี่ย ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง ที่คนสร้างเกมเขาพัฒนามาเพื่อให้เรา ฆ่ามันนะนะ โอเคเรากลับมาหาเพชรกันต่อดีกว่าครับผม นี่ไงเพชร นอนเพชร นี่จุกจุกกับแมวมุม จุกกับแมวมุม ในเมื่อเราได้เพชรมาเพิ่มแล้วเนี่ย เราก็ อัปเกรดไปเลย ยังเหลืออันนี้อันหนึ่งก็ ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ได้เป็นขั้นเพชรไปแล้ว ในอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในเมื่อปืนของเราเนี่ย ระดับสูงแล้ว เราก็ต้องอัพรั้วของเราให้ระดับมันสูงขึ้นไปด้วย อืม หินกับเหล็กหมดงั้นเหรอ ไม่ต้องกลัว นี่เรามีหินเพิ่ม เหล็กก็มี เพียบเลย อัพไปเลยสิครับผม โอเค เท่านี้พอหรือยัง ยังไม่พอ เราต้องอัพเพิ่ม ให้เป็นระดับเงิน แต่มันใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้าง เยอะเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ เนี่ย เงินหมด <laughs> ไปดูซิในสต็อกเรายังมีเงินอยู่หรือเปล่า นี่ไงเงินเราก็มี แต่ดูทรงเนี่ยเหล็กใกล้หมดแล้วนะ นั่นไงเหล็กเราหมด โอ้ ชิต เหล็กหมด โอเคเราลองตั้ง ไอ้เจ้าป้อม damage ดู เอ่อ ตั้งไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ไหม ข้างล่างนี้ ปึ๊บ โอเค โอ้ย ยังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวลองมาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ขาดอีกแค่อันเดียว ต้องการ ต้องการเงินอีกห้า เป้าหมายของผมก็จะบรรลุแล้วในวันนี้ อยู่ข้างบนนี้ จะได้เท่าไหร่ ได้มาสี่อัน อีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งอันแค่อันเดียว ชึบ โอเค เป้าหมายผมบรรลุแล้ววันนี้นะครับผม คือถึงผมไม่ได้บอกนะ ผมขอโทษแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมไปพากย์ใส่ทีหลังแล้วกันนะ เอ่อ ลำบากตัวเองอีก ก็คือเป้าหมายของผมวันนี้เนี่ยก็จะเป็น เอ่อ ให้ป้อมปืนของเราเนี่ยเป็นขั้นเพชรนะ แล้วก็อัปเกรด เอ่อ กำแพงของเราเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็เสริมความเสริม damage ให้กับป้อมเพชรของเราด้วย ป้อม damage ของเราเนี่ยนะ ก็คลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยไปหน่อยนะครับผมก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม มันอาจจะดูน่าเบื่อนะ ผมก็เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ผมขออนุญาตตั้งกับดักก่อน อึ๊บก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม กดติดตามให้ผมด้วยนะ ผมอยากได้ยอดติดตามสักขอให้ถึงหนึ่งร้อยละกัน ตอนนี้เป้าหมายเล็กๆของผมนะ ขอให้มันเป็นจริงด้วยเถิด ขอหนึ่งร้อยคนนะครับผม ตอนนี้มีถ้าจะไม่ผิดน่าจะยี่สิบห้าคนแล้วผู้ติดตามของผมนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันจ้า บ๊ายบาย